ไปดูโซนอาหารครับ อาหาร ขนมปังปิ้งครับพี่น้อง หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะ <laughs> หมูสะเต๊ะ
จิจินะ
เป็นกระแสบครับ มาครับมาเลยครับ
จิ ทสอบนะอะอะ อะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
อะ อะ อะ
ทาคิ้ว
อะ จิ จิ จิ
เบิร์ดร้อนเปล่าวะ
จิ
มีพัดลม
จิ
ฮะ
จิ ทสอบนะจิ
แดดมันส่องเนาะ เอาดีครับพี่
ดีครับ
โอ้ยไงพี่ไม่เจอตั้งนาน
โอ้นานมาก
โอ้โห
สวัสดีปีใหม่
Happy Birthday พี่พี่
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่พี่
ครับ
ยังสบายดีนะครับผม
สวัสดีครับ
ไม่เจอพี่เลย เหมือนเดิมพี่นะ
<laughs> ครับเหมือนเดิมครับ เฮงเฮงปังปังรวยๆครับผม
โอ้สาธุเลยพี่สาธุเลย
ครับ งานเยอะๆ
สาธุเลยพี่
ผมจะได้มีงานทำ
เฮ้ย โอ้โหนี่ก็
<laughs>
ไปไปมาเสร็จปุ๊บโซฟาแม่งจะแซงที่นอนไปแล้วตอนเนี้ยเออนั่นแหละพี่โซฟามันจะแซงที่นอนไปแล้วครับผม
เหรอเนาะ ครับ ครับ
สั่งแล้วเหรอ
นี่ครับ ร้านพับกบครับผม นี่ ข้าวมันไก่ครับมัน โอ้ครับมากินไปเลยครับ ข้าวหมูแดงครับผม อันนี้โซนกาแฟครับ อันนี้กาแฟก็มาได้ครับ กาแฟ นี่คือ
จิ จิ นะทสอบนะจิ
อ๋อก๋วยเตี๋ยว เอาให้ได้ถ้วยหนึ่ง กลับมาที่หมูสะเต๊ะครับหมูสะเต๊ะ น่ากินไหมครับ
จิ จินะ จิ
กลับมาหาพวก
ไม่ใช่
เออเอาสไตล์เราดิ เอา
หนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
เฮียเอาจริงนะมึงโดนแน่เลยมึง
ไม่ไม่มีอะไรพี่ก็
ไม่เอาวันหน้า
เมาก็ไม่ได้อย่าตีอย่าต่อยกัน
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีผมเดี๋ยวผมผมผมคุมเลย ผมคุมเลยรอบนี้ใครมีปัญหาผมลาก
สี่สี่นะทดสอบ
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ